ข่าวดีครับพี่น้อง ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรสามารถเช็คสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผ่านสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรรู้ผลบอกมื้อได้รับเงิน ห้าพัน บาททันทีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่าน พบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับ มื้อนี้กับวันที่สิบแปดพฤษภาคมหกสามก็เป็นมื้อที่สองแล้วนะครับที่ทางธนาคารธกสเพิ่นได้มีการโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาในมาตรการเยียวยาเกษตรกร หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลข่าวสารของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมาฝากนะครับซึ่งตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาก็สามารถเช็คสิทธิ์รับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรซึ่งพ่อแม่พี่น้องเฮาสิรู้ผลทันทีแถมบอกมื้อได้รับเงิน ห้าพัน บาทระบุโอนทุกวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พฤษภาคมหกสามและอีกรอบ ยี่สิบแปด พฤษภาคมหกสาม แฟนเพจ Facebook เศรษฐกิจการเกษตรเพื่อประชาชนได้โพสต์ข้อความระบุว่า พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ตรวจสอบสิทธิ์กับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรแล้ว ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบตามเว็บไซต์นี้ได้นะครับซึ่งก็มีสี่เว็บไซต์ด้วยกันเดี๋ยวกับผมสิวางเว็บไซต์วางลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปใต้คำอธิบายเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเข้าไปตรวจสอบซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็สามารถรู้ผลทันทีซึ่งข้อความแต่ละข้อความที่ขึ้นจากเว็บไซต์นี้ก็เป็นดังนี้นะครับ กลุ่มที่หนึ่งขึ้นว่าได้รับสิทธิ์ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลเกษตรกรที่เราได้ตรวจสอบกับกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้วจำนวน สามจุดสาม ล้านราย กลุ่มนี้ท่านได้รับเงินภายในวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พฤษภาคม หกสาม พ่อแม่พี่น้องก็สามารถรอตรวจสอบการโอนเงินได้จากทางเว็บไซต์ของธกสก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม กลุ่มที่สองนะครับ หากพ่อแม่พี่น้องเข้าที่เว็บไซต์นี้แล้วนะครับถ้าขึ้นคำว่ารอตรวจสอบวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่งความหมายก็คือซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับกระทรวงการคลังจำนวน สามจุดสี่ ล้านราย กลุ่มนี้นะครับให้เข้ามาเช็คระบบได้อีกครั้งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หากผ่านแล้วนะครับจะเปลี่ยนสถานะเป็นได้รับสิทธิ์และจะได้รับเงินภายใน ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ แต่กรณีขึ้นคำว่าบ่ได้รับสิทธิ์ ทางเพจหรือว่าทางลิงก์นะครับสิได้แจ้งสถานะให้เพราะว่าบ่ได้รับสิทธิ์เหตุใดนะครับ สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่ยังบ่พบรายชื่อของตนเองเลย แต่ได้ทำการขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้ว ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร จะมีการทยอยปรับฐานข้อมูลโดยเร็ว และจะรีบแจ้งให้พ่อพี่น้องทราบต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ที่เพิ่นได้ลงเว็บไซต์สำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องก็สามารถรู้ผล รู้มือ รู้วันเวลาที่ทางธกสสิโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ก็อย่าลืมมาตรวจสอบสิทธิ์กันเพื่อพ่อแม่พี่น้องนะครับสิบ่ได้พลาดสิทธิ์รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล ก็ขอย้ำอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับลิงก์เว็บไซต์ของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เดี๋ยวกับผมสิวางลิงก์นี้ไว้นะครับใต้คลิปใต้คำอธิบายของวิดีโอนี้นะครับ เพื่อให้พ่อพี่น้องได้เข้ามาตรวจสอบสิทธิ์กัน ก็อย่าลืมเข้ามาตรวจสอบสิทธิ์กันเด้อครับเด้อพี่น้องจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อพี่น้องทุกท่านนะครับ ให้ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากทางรัฐบาลกันสุผู้สุคน สำหรับพี่น้องนะครับว่าเมืองคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่าน ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฟ้าวนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาบอกกล่าวพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ